กล้ามเนื้ออ่อนแรงแขน ขา มือ ชา มึนงงเป็นประจำ บ้านหมุนมีอาการวูบเป็นประจำ น้ำในหูไม่เท่ากัน แนะนำพืชชนิดนี้เลยค่ะ น้ำนมราชสีห์สังเกตลักษณะต้นให้ดีๆ แล้วไปหามาโดยประมาณ 1 กำมือตั้งแต่ต้น ใบ และราก ล้างทำความสะอาดให้สะอาดสะอาดเลยค่ะ แล้วไปต้มร่วมกับน้ำลิตรครึ่ง ต้มนานประมาณ 10 นาที หลังจากที่ต้มไปสักพักเราก็จะได้น้ำสีเขียวๆ และในบ้านไหนที่มีเยอะๆ น้องจะงดงามในช่วงหน้าฝน ไปเก็บมาตากให้แห้งและใส่ถุงชาแบบเราได้เลยค่ะ และนำชงเป็นชาแบบนี้ทานเป็นประจำเช้าเย็นเช้าเย็นดีมากเลยนะทุกคน และในส่วนของน้ำสดค่ะมาต้มได้แล้วเริ่มอุ่น ถึงขั้นตอนวิธีการกินทานแล้วค่ะ กินทานเช้าเย็นเช้าเย็นก่อนอาหารเป็นประจำทุกทุกวันติดต่อกัน 15-20 วัน ช่วยลดอาการบ้านหมุน มึนชากล้ามเนื้อที่อ่อนแรงจะกลับมีแรงทำงานดีขึ้น ส่วนคนที่มีปัญหาวูบบ่อยๆ น้ำในหูไม่เท่ากันรู้สึกวิงเวียนเป็นประจำทานเลยค่ะสำหรับสูตรง่ายๆนี้ อย่าลืมทำกินเป็นประจำติดต่อกัน เมื่อเริ่มดีขึ้นก็พักบ้างนะคะ สูตรดีๆ ก่อนปิดวิดีโออย่าลืมกดติดตามกดแชร์แชร์แชร์กันไว้เป็นธรรมทานร่วมกันกับสมุนไพร